ปาร์ตี้ก็ยังไม่จบนะฮะ คนยังปาร์ตี้กันอยู่สองหลัง โอเคกำลังมานะครับ รถด่วนพิเศษ 14 เชียงใหม่กรุงเทพ <laughs> ยังมีการเปิดเพลงอยู่เลยนะฮะ บ้านผมก็แถวบ้านผมก็เงียบแล้วนะครับ QSY หมายเลขอะไรทางขบวนฮะวันนี้ ด่วนพิเศษยามราตรีอีกขบวนหนึ่งมาจากเชียงใหม่กรุงเทพนั่นเอง แสงสว่างจ้ามาเลยนะฮะ เปิดเพลงแข่งกันนะฮะ หมายเลขอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมพิมพ์บ่อยทีนึง 5205 ไปแล้วครับ 5205